สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอ tutorial ของโปรแกรม Smart Lab Platform ในองค์ประกอบที่ 6 การอบรม ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกำหนดหลักสูตรให้ผู้เรียน และการออกรายงานการอบรมค่ะ โดยให้ท่านคลิกที่องค์ประกอบที่ 6 การอบรม และคลิกที่ข้อมูลเบื้องต้น กำหนดหลักสูตรให้ผู้เรียน และคลิกเลือกผู้เรียน ที่ท่านต้องการให้เรียนในหลักสูตรนั้นๆได้เลยนะคะ เมื่อทำการเลือกผู้เรียนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดบันทึกผล และกดตกลง ผู้เรียนของท่านก็จะสามารถเข้ามาเรียนรู้หลักสูตรที่ท่านได้สร้างไว้ บนระบบ Smart Lab e-Learning ได้เลยค่ะ สำหรับผู้ดูแลห้องปฏิบัติการที่ต้องการนำข้อมูลผลการอบรมของผู้เรียนของท่านออกจากระบบ ให้ท่านคลิกที่ รายงาน และเลือกรายการบันทึกการอบรม ในหน้านี้ก็จะแสดงรายงานประวัติบันทึกข้อมูลการอบรมทั้งหมด โดยท่านสามารถนำข้อมูลประวัติบันทึกข้อมูลการอบรม ออกจากระบบได้ทั้งแบบไฟล์ Excel CSV และ PDF ค่ะ สำหรับการกำหนดหลักสูตรให้ผู้เรียนและการออกรายงานการอบรม ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ